ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ นักพัฒน์จัดให้ครับ YouTube YouTube นักพัฒน์จัดให้ครับ นักพัฒน์จัดให้ครับ นักพัฒน์จัดให้ครับ
กำลังใจสำคัญ
นี่ซื้อนี่หมวกผม
ที่เธอเมื่อมาเจอเมื่อเธอมายืนเคียงข้างจับมือกันฝ่าฟันด้วยกันทุกอย่างอุปสรรคขวางทางไอ้ทางสู่คน
จัดให้
คนคืออายนั้นมีหัวใจเกินลอยสุยางหยังกะสร้างขอแต่นั่งอยู่ไกลใจอายบ่ถอยยังมีรอยฟันฝ่าอุปสรรคแม่นที่หนักปานใดบ่มียอมแพ้
เห็นบอครับ
เพียงเธอดูแลดูแลให้กำลังใจ พาก้าวไปให้อายเป็นทางก้าวหน้า อนาคตเรา อายเป็นคนนำพารักเธอยิ่งชีวาขอบคุณฟ้า ให้เคียงข้าง กัน สองเฮาหันเอาพอใจกันคนใหญ่บ่เกี่ยวมีใจเดียวสิสู้เพื่อน้องปกป้องสู่ทางบ่อ้างว่างกะถือว่าบุญหลายบุญที่ใส่มาพบหักเดียวคือน้องใจสีห้องดูแลน้องประคองยามลายามเมื่อยลาดังเอ้ยใจอายอยู่เลยเพราะอะไรสุขใจอย่าเฮ็ดให้ความหักอับเฉาอย่าเฮ็ดให้ความหักอับเฉาสองคนเฮาเคียงกันอย่ามีวันห่าง
เห็นบอครับ อ๋อโอเคครับขอบคุณ ครับครับผมปกติผมสาดตลอดครับ
อายหักนะ
เวลาหมอลำผมสิสาด
หลายเด้อน้องเออ คุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ บ่ต้องยานคายหนาที่มีลูกเป็นกระเทยหันมาฟังคำลูกเสียยว่าเป็นกระเทยนั่นก็มีมองดี อย่าเฝ้าตี อย่าเฝ้าหายถึงว่าโตเป็นสายแต่ใจอยากเป็นสตรีห้ามบ่ได้ใจมันมากอีหลี ถึงพอสิขาสิตีลูกกะบ่มีวันสิเปลี่ยนใจ ยุคสมัย มันเปลี่ยนไป ซุมวัยรุ่นผู้ชายกลายเป็นลูกเทวดาเว้าไก่ยากเวียกบ่เคยหัวซาบ่คือลูกกระเทยเด้อค่ะเวียกงานเวียกนาบ่ปาทิ่มปอย เปรียบเทียบไป ผู้บ่าวผู้แพ้วแถวบ้านยามมีบุญมีงานตีกันแต่นานหมอลำขี่แต่มอเตอร์ไซค์แอนแอนแต่เศร้าหอดทำพ่อแม่เป็นทุกข์เป็นกรรมย้อนลูกไส้ทำโตหน้าเบื่อหน่าย พ่อค่ะและแม่ค่ะฟังไว้แล้วบ่ต้องเสียใจที่หนูเป็นกระเทยถึงแม่หนูสิเป็นกระเทยแต่ก็บอกเคยเลยที่ทำเรื่องบดีมาเปรียบเทียบกับพวกซุปผู้บ่าวเวียกกันงานบ่เอาขี้ข้านคักอีหลียังมีงานรอบันนันบันนี้หาเรื่องไปตีให้พ่อแม่เดือดร้อนอยากอยู่บ้านก็บ่เคยสอนหาตลอดตลอนกินแต่เหล้าเมายาบ่คือจากลูกกระเทยนะคะบ่คือจากลูกกระเทยนะคะถึงกินเหล้าเมายาแต่ก็ยังมีงานอย่าเมาพากันมวนอาหารเมาแล้วพากันเต้นอาหารบ่เคยผิดเคยพลาดไปหาเรื่องผู้ใดไปหาเรื่องผู้ใดอย่าพอแม่ คุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ ภูมิใจรถจ้าที่มีลูกเป็นกระเทยแต่ก่อนแต่กี้สังคมบ่ยอมรับเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังนิยมกระเทยมีเบิดทุกสังคมเลยคันบ่มีกระเทยมองใดบ่มวนมีงานมองใดบ่มวนมันบ่ครบ
เช็ค สอง
สวัสดีครับพี่กัดกะ
ขบวนโอกาสกระเท
หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย
ย
ทดสอบสองสี่
เนาะครับเนาะ พี่กัดก็อยู่เมืองสวงร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้เขาก็มาจัดให้หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับเนาะ อาจคงไม่ได้อยู่สอดแจ้งครับเพราะว่ามื้ออื่นทำงานนะครับมื้ออื่นทำงานแล้วก็ อ่าอยู่สอดแจ้งบ่ได้ครับประมาณตีหนึ่งครับเต็มที่ประมาณตีหนึ่ง
ขอกราบน้อมน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบน้อมน้อมต่อพระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตณที่แห่งนี้ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ กราบสวัสดีแฟนๆชาวอำเภอเมืองสวงครับพี่น้อง ร้อยเอ็ดพี่น้องจากหลายๆสถานที่ มื่อนี้เดินทางไปแห่งใจชมผลงานการแสดงหมอลำใจเกินร้อยครับ เสียงจากเวทีหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยครับศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคาม เอกลักษณ์วัฒนธรรมลำเรื่องประกรณ์ทำนองขอนแก่น ด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับพระเอกบอยศิริชัย วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่ง ในงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องอำเภอเมืองสวงพี่น้องครับกับประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอเมืองสวงพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดมือนี้ มาเอาบุญห่วมพี่น้องเมืองสวงพี่น้องครับขอบคุณคณะกรรมการฝ่ายจัดงานคณะผู้นำ ฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นนะครับขอบคุณคณะผู้จัด ให้ความเมตตากับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับได้มีโอกาสนำคาราวานความสุขมาเป็นส่วนหนึ่ง ในงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้ สองทุ่มกับอีกห้าสิบสองนาทีพี่น้องครับได้เวลาที่จะเปิดทำการแสดงมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยสำหรับค่ำคืนของวันนี้ เราก็ถือเป็นประเพณีปฏิบัติ นั่นก็คือต้องขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการฝ่ายจัดงานคณะผู้นำ ฝ่ายปกครองนะครับขึ้นกล่าวเปิดงานกล่าว วัตถุประสงค์ของการจัดงานในค่ำคืนนี้ หลังจากท่านประธานกล่าวเปิดงานครับเป็นหน้าที่ของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อย มอบความสุขให้พี่น้องครับเอกลักษณ์วัฒนธรรมลำเรื่องจอก่อนทำนองขอนแก่น จากจังหวัดมหาสารคามเดินทางมาจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มนุษย์แสบงตำบลขามเลี่ยง อำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าบอยศิริชัยนะครับพาลูกทีมสามร้อยกว่าชีวิต ออกสืบสานสืบทอดศิลปวัฒนธรรมเมื่อนี้มาบุญห่วมพี่น้องอำเภอเมืองสวงพี่น้องร้อยเอ็ดครับหลายงาน ที่ได้มีโอกาส มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องร้อยเอ็ดนะครับมาเถื่อใดก็อบอุ่นถูกเถื่อนะครับพี่น้องให้ความหักความแพงความหักความเมตตานะครับ อยู่ตุ่มเอาลูกเอาหลานนะครับมาเถื่อใดพี่น้องก็นำเบิงนำแง่งคือเก่าเมื่อนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องเมืองสวงนะครับ เดินทางเป็นแห้งใจชมผลงานการแสดงครับเอาพี่น้องที่เดินทางมาหอดมาถึงแล้วนะครับได้ยินเสียงวงลำเพลินเบาแล้วเข้าสู่สถานลานเพลินได้เลยนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดบนเวทีครับพร้อมที่จะมอบความสุขให้พี่น้องกับเอกลักษณ์วัฒนธรรมลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นนะครับเสียงพิณเสียงแค้นเสียงหลองเสียงล่ำพาพี่น้องฟ้อนหวานหวานอาหารหน้าเวทีครับหมอลำหมอลำใจเกินร้อยมากมือนี้ บ่ได้มีอย่างมาฝากมาต่อมีแต่เสียงหลองเสียงลำเสียงพิณเสียงแค้นสิพาพี่น้องมวนครับประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้องครับพี่น้องเข้าสู่สถานลานเพื่อนคำขึ้นมือนี้แล้วถ่ายรูปเวทีเฮ้า โพสเฟซบุ๊กพี่น้องครับบอกว่าค่ำคืนนี้ หมอลำใจเกินร้อยครับหัวหน้าบอยศิริชัย พาทีมงานสามร้อยก็ชีวิตมาเอาบุญบั้งไฟนำพี่น้องเมืองสวงนะครับวันนี้เวทีเราลงได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงบ่เต็มพี่น้องครับสถานที่เฮามีจำกัดเนาะนะครับแต่ว่าความม่วนความซืนความสนุกสนานความมั่นบนเวทีจัดเต็มคือเก่าพี่น้องครับถ่ายรูป เวทีโพสเฟซบุ๊กเลยเลยพี่น้องครับเอิ้นพี่น้องเอาออกมาม่วนนำกันเนาะมื้อนี้ขอกำลังใจจากพี่น้องเมืองสองพี่น้อง ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องต่างอำเภอกะมีพี่น้องต่างจังหวัดกะมานะครับมาให้กำลังใจขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะฮะหน้าเวทีมาปูสาดปูเสือรอชมผลงานการแสดงตั้งแต่หัวค่ำพร้อมกับยางขอหลังเวทีนะครับพร้อมของฝากของตอนท้ามาศิลปินพระเอกนางเอกทีมตลกนะครับตอนนี้มาครบทีมแล้วนะครับพร้อมที่จะออกไปมอบความสุขให้พี่น้องแล้วนะครับรอคณะกรรมการฝ่ายจัดงานเนาะรอคณะกรรมการฝ่ายจัดงานคณะผู้นำเดินทางเข้าหลังเวทีหลังจากนั้นหมอลำใจเกินร้อยมอบความสุขให้พี่น้องกันต่อครับหมอลำใจเกินร้อยปีที่เจ็ดมาพร้อมกับบริษัทเฮเวลี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภทผลิตภัณฑ์บอสแคร์ ผลิตภัณฑ์บอสแคร์เป็นผลิตภัณฑ์ยาสระผมแชมพูของหัวหน้าบอยศิริชัยครับ
ครับขอจบไปแค่นี้ก่อนเด้อครับเดี๋ยวผมสิเตรียมถ่ายคลิปนะครับผม
ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม
ดูแลคุณพี่น้องหลายท่านหลายคนหูจักบอสแคร์แล้วซื้อแล้วนะครับเอาพี่น้องอยากได้บอสแคร์นะครับ
สวัสดีครับเจอกันคลิปถัดไปนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าจะลงเป็นคลิปปกตินะครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เรามีจำหน่าย ให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงในราคาเป็นกันเองพี่น้อง